คน
อ่ะ มาดูเมนูปลากรายฮะ อย่างที่บอกฮะร้านเจ้อ๊อดทุกวันน่ะจะต้องมีเมนูปลากรายหนึ่งเมนู
อืม
เมื่อวานเป็นไง
ของแพงคนชอบค่ะ
สร้างสถิติ
สว่างก็หมดแหละ
เมื่อวานทำอะไร
คนมาไม่พอคนมาไม่พอก็ผัดฉ่าเหมือนกันยอดมะพร้าว
ผัดฉ่ายอดมะพร้าววันนี้จะผัดฉ่า
ใช่
ใส่อะไร
แต่ยอดมะพร้าว
อ๋อทำซ้ำ
โลละเจ็ดสิบน่ะจาน ใส่อย่างอื่นมันถูก
เจ็ดสิบนี่คืออะไร
ยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวโลเจ็ดสิบปลากรายเท่าไหร่
สามร้อย
ปลากรายโลสามร้อย
แต่แต่ใครจะฝากซื้อนะไม่เอานะ มันเอาไปลำบาก
อืม
ถ้าฝากซื้อ ฝากแล้วมาเอาที่ร้านน่ะได้แต่ถ้าให้ส่งไม่ได้นะ
ถ้าถ้าใครถาม ใครถามให้ไปดูคลิปผมเนี่ยผมมี ไปถ่าย ปลากรายอ่ะ โรงงานผลิตปลากรายเลยอ่ะที่นครสวรรค์
อ่า อันนี้ไม่ได้เป็นงานหรอกเขาทำกันเอง
เขาทำกันเอง
มาจากอ่างทอง
แล้วผมมายืนลมควันอยู่กันเนี่ยนะ หอมเนี่ยยิ่งทำให้ยิ่งอยากกิน อ่ะมาดูผัดชาเผ็ดไม่เผ็ด
ที่ร้านวันนี้
นี่นี่ทำซ้ำเมื่อวาน
เมนูแทบจะเผ็ดทุกวัน
เพราะว่าลูกค้าไม่ได้ไปหลายคน
ทุกอย่าง ใช่
ขอให้ทำเพิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเทศกาลกินเจเขาก็จะหยุด เพื่อปลาเนี่ย หยุดกี่วันก็ไม่รู้ไม่ถึงสิบวันหรอก
มาวันนี้ก็มาวันศุกร์หน้าแล้วไม่มีแล้วอาจารย์
อืม งั้นแสดงว่าช่วงช่วงกินเจปลากาย
เดี๋ยวทำพรุ่งนี้อีกวันเขาก็จะ
จะไม่มีของอะแหละ
ได้พรุ่งนี้อีกวันพอดีวันอาทิตย์วันจันทร์น่ะกินเจอาจารย์พอดีแหละ
อืม อืม แต่เมนูของเรายังเหมือนเดิม
ใช่
ไม่ได้ทำอาหารเจ
ง่ายกระทะใบเดิมหม้อใบเดิมไม่ทำ
อ่าเพราะว่าไม่ได้ อยู่ๆจะไปเปลี่ยนเป็นเจนี่มันต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่ เราก็เข้าใจคนเคร่งเนาะ
ปลากายโลสามร้อยลง
สี่โลนะเนี่ย
ก็ดังสิเจ้อ๊อดเล่นใช้ปลากายไม่มีผสมปลาอื่นเลยเนี่ย
อืม
ปลากายแท้
คนคนกินอ่ะไม่ต้องอะไรป้าหน้าร้านเนี่ยเขาบอกเขาซื้อที่อื่นมากินอย่างกับฟองน้ำเลยที่นี่อ่ะ
ปลามันไม่อร่อยจริง
ไม่รู้ไม่เคยไปกินของคนอื่นเขา เพราะออสพูดตรงนะ
อาจารย์มันจะมีปลาสำเร็จขายไงคะ
ใช่ใช่ครับ
ออสเป็นคนทำแต่ออสไม่ชอบกินปลานิสัยออสไม่ดี
อ่า ไอ้ปลาสำเร็จนั่นแหละคือเขาเขาผสม
มันผสมอะไรแต่อะไรกินแล้วมันโหอาจารย์มันเคี้ยวไม่ออกมันเหนียวแบบกัดไม่ออกอ่ะ
ก็เขาทำเลียนแบบไงให้ให้เหนียวใช่ไหมกูก็เหนียวซะ
เขาบอกกินยังเอ้ยยอดมะพร้าว
ยอดมะพร้าวมา พระเอกลงไปแล้วนางเอกตาม
เนี่ย
ซอยเองไหม เขาซอยให้
ให้เขาหั่นเนี่ยเองนะข้างร้านนี่แหละ
อ่าร้านข้างร้าน
ซื้อมาเป็นหัวหัวนะไอเนี่ยแล้วก็หั่นเอาตอนอ่อน
ของแพงอีกอย่างหนึ่ง
ใช่แต่ถ้าเราไปซื้อที่อื่นนะเขาหั่นมาซะสวยแต่แก่เกลือใส่มาหมด หั่นเป็นหยักๆอ่ะ
อืม
ของเราไม่ต้องอยากอ่อนๆก็พอแล้ว
คือใช้มีดหั่นที่มันเป็นเป็นหยักๆให้มันสวยๆแล้วแต่ผมชอบอย่างนี้มากกว่านะ
เป็นใช่เหมือนหั่นเฉาก๊วยอ่ะ เออ อย่างนี้เรา ชอบถ้ามีดลงไปรู้เลยว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่
ไอ้หยักๆนั้นมันไทยเกินไป
ไม่น่า
<laughs> มองแล้วไม่ตื่นตาตื่นใจไม่สะดุดตา เพราะว่าใครๆก็หั่นแบบนั้น
อันนี้บ้านๆอันนี้บ้านๆจาน ใส่น้ำตาลหน่อยตัดตัดรสชาติหน่อยน้ำตาล อ๋อแต่ปรุงน้อยแล้วนะเนี่ย อาจารย์ ว่าอ๋อแต่ปรุงน้อยแล้วนะ
ปรุงน้อย เพราะปรุงเยอะเปลือง
เปลือง
<laughs> แต่จริงๆมันปรุงยากเนาะปรุงปรุงแบบผัดกินจานเดียวเนี่ย่ง่าย
ใช ใช่
ปรุงนี่ ก็ไปเท่าไหร่ล่ะกระทะเบอร์อะไรเนี่ย
แล้วเนี่ยเอาอย่างกระทะเนี่ยคนกินเอาสิบคน
อืม
คนชอบแปดคนเอาจะปลื้มแล้ว รสชาติรสชาติ
ชอบแปดคนอะไรเมื่อวานเมื่อวานนี้ลูกค้าต้องสั่งให้ทำวันนี้อีกวันหนึ่ง
เดี๋ยวพรุ่งนี้แกง
พรุ่งนี้แกง
พรุ่งนี้วันอาทิตย์
อาจารย์ ที่ผัดฉาพรุ่งนี้แกง
พรุ่งนี้แกง คือยังไงวันหนึ่งอะต้องมี
ต้องมี
ต้องมีปลากาย
มันมีปลากราย ใส่น้ำหน่อย
จนเขาจะเปลี่ยนชื่อแล้วเป็นร้านปลากายแล้ว
<laughs> คนบอกให้ทำทอดมันโอ้ยใครจะมานั่งทอดทีละกระทะไม่ไหว
ใช่
ทอดมันมันต้องทอดไปขายไปเนาะ
แล้วแล้วมัน
ทอดไปไม่ไหว
ตอนเนี้ยที่มายืนอยู่เนี่ยคนยังมาไม่เยอะ แล้วทอดไปขายไปพอคนเยอะๆนี่
ใช่ไม่ได้เลยทำไม่ได้
ซอยซอยนี้
อ๋อทำไม่ได้
ซอยนี้ตีสามตีสี่นี่ผมยังต้องหลบไปหลบมาเลย
ยอมรับ
เคยมาตอนแปดโมงนี่ลูกค้า ลูกค้า เคี่ยวตั้งแต่คลิปที่แล้วเนี่ย จะไม่อร่อยได้ยังไง แถมใช้พริกแกงแม่อาริยาพะแนง
ให้หมูมันนุ่ม
พะแนงคอหมู
ว่าเมื่อวานสั่งอะไรจะเอาอะไรมาขายให้
เดี๋ยวมาวันนี้
วันไหนก็ได้
พาพ่อสามีไปโรงพยาบาล
ถ้ามันไม่เกะ ถ้ามันไม่เกะกะก็มาวันไหนก็ได้ แต่เอา เอาตังไปก่อนก็ได้เอาตังไปก่อนก็ได้
เอามาให้หมดร้านอ่ะ
ลูกค้า ลูกค้าประจำ
ต้องเอามาให้หมดร้านอ่ะ
<laughs>
น้ำปลาไปหน่อยดีกว่า
อ่าปรุง ใช่มัน
ไม่ได้ใช้น้ำปลาเลย
ไกลๆมันต้องมีกลิ่นน้ำปลาหน่อย
ไม่ได้ใช้น้ำปลาเลยครับ
อืม
ได้กลิ่นน้ำปลามา หอมหอม กะหล่ำผัดน้ำปลาก็เนี่ยเอากับน้ำปลาโรยขอบกระทะนะ
ใช่
แต่พวกนี้ผัดผัดเลยมันต้องขายเลยมันผัดแล้วมันไว้ไม่ได้ก็เลยไม่ทำไง
เคยทำขายไหม ใช่
ขอใบโหระพา
อ่าโหระพา ผัดชาต้องใส่โหระพา ถ้าใส่กะเพราก็เป็นผัดกะเพรา
ใช่
อืมน่ากินน่ากิน ความหอมขึ้นเลยเนาะ
ใช่
หอมขึ้นมาเลย หอมทะลุแมส
<laughs>
เนี่ยไปแล้วเนี่ย
เพราะอะไร เพราะไม่ชอบเลยใครทำกับข้าว เอาตะหลิวขึ้นมาชิมมั่งเอาสารพีขึ้นมาชิมเอาไม่ชอบ ชิมแล้วก็เอาไปจุ่มในนั้นน่ะโอ้
<laughs>
ทำไปได้ไงเนาะ เห็นเห็นคลิปคลิปอื่นๆน่ะนะไม่ชอบ เราไม่ทำกินเองอยู่บ้านเราก็อย่างนะแต่ไม่รู้ว่าออสอยู่บ้านออสก็ใช้ช้อนอย่างนี้นะ เออไม่ไม่มีมาเอาช้อนเอาตะหลิวหรือเอาอะไรมาชิมเลยไม่เอา คนอื่นเขาจะรังเกียจเราเปล่านะ
เรียบร้อย หายไปในพริบตาป้าแดง <laughs> เมื่อกี้ว่าเยอะแล้วนะโหระพา
ใช่
หาย
หายไปแล้ว
โหระพาหายตัว เสร็จแล้ว นี่ฮะ
ต้องให้มันสุกด้วยนะไม่สุกเดี๋ยวมันก็ดำ
แล้วก็ปลากายมันก็พองขึ้นหน่อยเนาะ ถ้าอยู่ถ้าเป็นต้มต้มนี่พอง
แกงมันยิ่งพองเลยอะ
เออแกงพองเต็มกระทะ
ถ้าทอดมันยิ่งโอ้โหพองกะเลย
เรียบร้อย น้ำคลุกคลิก
เรียบร้อย น้ำน้อยผัดไม่ได้ต้มบางคนบอกโอ้ยขอน้ำบอกผัดนะไม่ได้ต้มไม่ได้แกงนะ
อืม
แม่ เขาบอกว่าลืมอะไรรู้ไหม
นี่ขอขอน้ำเดี๋ยวเจ้อ๊อดก็จะหยิบน้ำให้เนี่ย
เราไปหยิบน้ำให้
อันนี้อย่าเข้าใจผิดนะใส่บาตร บางคนซื้อใส่บาตรใช่ไหมเราก็มีน้ำให้
นี่ครบชุดอะ จะเอาอะไรก็สั่ง
แล้วบอกเจ้อ๊อดนะเพราะว่าตักใส่บาตรกับตักซื้อไปทานเนี่ยเจ้อ๊อดจะตักไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน เป็นชุดอะใส่บาตรก็เอาแค่พอพอรู้ว่าเออนี่กับข้าวนี่ข้าวอะไรเงี้ยไม่ต้องเยอะ
ใช่ เพราะว่าพระสั่งไว้บอกไม่ต้องเยอะโยม
เขาไม่ได้บิณฑบาตกับเราแค่คนเดียวเขาเดินทั้งตลาด
ฉันไม่หมด
ไปก็ฉันไม่หมดหรอกเอานอกจากเจ้าภาพบอกเออเอาเหมือนเราไปกินโอเคจัดไป
หรือเอาไปถวายอ่ะแต่แต่หลวงเตี่ยก็ก็ฉันน้อย
น้อยเขาบอกข้าวน้อยนะเนี่ย แต่ไม่บอกเลยอ่ะ นี่ไม่บอกกับข้าวน้อยเลยเอาแต่
นี่อันนี้เสร็จแล้ว
แล้วแกงสับปะรดไปทำอะไรตั้งสอง
เขาบอกเดี๋ยวไปแช่เย็นไว้อุ่น
เสร็จแล้ว น่าทานไหม
ไว้ฉันวันพรุ่งนี้ ผมเตรียมไม่เบื่อเลยนะ
ถั่วมาส่งแล้ว
เท่าไหร่ครับ อ๋อสับปะรดมีไหม
มาแล้วลูกค้าสับปะรด
มี สวยด้วย ตอนนี้ มีทอนยี่ห้ามา ถุงโอเค สวยมาก ยอดมะพร้าวอ่อนเยอะ
<laughs> คนคนไม่รู้นึกว่าหน่อไม้เหลือง
ใช่เมื่อวานคนมาถามหน่อไม้ป่ะบอกไม่ใช่หน่อไม้คนไม่ค่อยกินกัน
อืม เพราะเพราะว่าเราหั่นอย่างนี้ก็ก็เลยนึกว่าหน่อไม้เหลือง แต่จริงๆเป็นยอดมะพร้าวนะครับ
คนไม่ค่อยกล้ากินหน่อไม้แกะส่วนมากของเราถ้า เอฟ ซี คือผู้สูงวัย
ใช่
ปวดนู่นปวดนี่ก็ไม่กินหน่อไม้กัน
ก็ไม่กินหน่อไม้ กินยอดมะพร้าวแทน
หน่อไม้โลแค่หกสิบ ถูกไอ้นี่แต่อันนี้โลเจ็ดสิบจริงแต่เราก็ตัดเหลือตอนอ่อนมันก็ เหลือไม่เท่าไหร่หรอก
ซื้อมาโลนึงใช้ได้ไม่เต็มโล
<laughs> ไม่เต็ม เพราะมันมาเป็นหัวหัวหัวมะพร้าวอะ
ล้นล้นถาด
ล้นถาดแต่หมดก่อนนะคะ
หมดก่อนใครอันนี้
นางเอกนางเอก
จนต้องทำเพิ่ม
เข้ามานี่คนไม่ไม่สั่งไอ้นี่ไม่มีเลย อย่างขายสับปะรดเนี่ยลูกค้ามาเราบอกหวานคำเดียวเขาก็เชื่อเราแล้วเพราะเราไม่หลอกเขานะ
ใช่
ซื้อไปกินทิ้งสองร้อยสามร้อยซื้อสับปะรดกัน
ใครมาเดินตลาดเนี้ยถ้าจะซื้อสับปะรดก็ต้องเดินมาร้านเนี้ย
ใช่ใช่
ต้องล้างไหมหรือไม่ต้อง
ไม่ต้องจ้ะเพราะมันไม่มีกลิ่นไอ้นี่ ถ้าเป็นหน่อไม้ล้างๆนะเนี่ย จะแกงสับปะรดต่อไง
ใช่ จ้ะ ของเผ็ดเหมือนกัน เรียบร้อยหนัก
เฮ้ย
หนักเล่นกล้ามโอเค ของหนัก
เอ้ย หนักมาก
เจ๊ถึงแข็งแรงวันวันยก
คนบอกแม่เจ๊แข็งแรงมึงมึงรู้ไหมว่ากูก็เมื่อย ตามวัยอะเนอะอาจารย์โหยใครจะมาอยู่คงกระพัน
ขอบคุณเจ้อ๊อดครับ
จ้าสวัสดีค่ะ